เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมในคอมกันนะครับ เป็นเกมแรกที่ผมเล่น ซึ่งวันนี้เกมที่ผมจะมาเล่นก็คืออ่า Feeding Frenzy นะครับอ่าเป็นเกมที่ว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ จะเล่นไปแต่ละด่านเนาะซึ่งเป็นอ่า Feeding Frenzy นะครับ มีทั้งหมดสองภาคนะครับ วันนี้เลยมาเล่นภาคแรก ซึ่งภาคแรกออกก่อนเป็นภาค original นั่นเองนะครับ ก็ เฮ้ยบอกตรงๆว่าเกมนี้เป็นเกมเก่านะครับ เก่าเก่าเก่าแก่เก่ากึกอ่ะ อืม นะ โอเคครับ เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ กด New Game นะครับผม Explore the Ocean นะครับ ก็คือเราให้อาหารทะเล and eat your way the top นะครับ on food chain ก็คืออยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับนะ โอเค ไป เราจะเล่นไปตามด่านนะ อ่า stage one นะ small fish small pond ก็คือปลาเล็กนะครับปลา How to play ไม่ต้องสนใจมัน ก็แค่อย่าโดนปลาใหญ่กินอ่า นี่ก็คือ yummy นะครับปลากินได้แค่ตัวนี้นะ งำงำงำกดอะไรพุ่งนะอ๋อกดกดคลิกซ้ายครับงำงำ frenzy อย่าโดนปลาสีเหลืองกินนะครับผม นะ เรากินกินให้เยอะก่อน โอ้ย frenzy โอ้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  ปลาตัวใหญ่ยังไม่มานะครับ เอ้ย ผมจะได้ว่ามันมีปะการังด้วยเปล่าวะใช่ไหมเอ้ยอ่านี่นะ โอ้โห ปลาใหญ่มางำงำมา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  อร่อยอร่อย ตาพันหกแล้วครับเอ้ยพันห้าแล้ว พันพันสองพันสองโทษโทษโทษพันหนึ่งอ่ะเอ้ยไปไหนอ่ะ พันหนึ่งหนึ่งอู้อู้เกือบเกือบแล้วไง อ๋อเรื่องด่านแรกยังไม่มีปะการังเนาะอ่ามีแผลข้างบนมาอ่า อันนี้ ปลาสีเหลืองกินได้หมดทุกตัวเลยนะครับ งำงำเฮ้ยงำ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  อุ้ยนางเงือกอู้งำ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  มันกูเรนซี่โอ้ perfect นะครับ โอเค มันจะบอกอันนี้ stage complete ก็คือมันจะบอกบอกว่ากินอะไรไปแล้วบ้างนะครับ โอ้ fun fact โอเค เออโอเค continue ไปเลยครับผม โอ้ มีหลายด่านเลยนะ Stage two เอ่อ feeding frenzy นะครับ feed แปลว่าให้อาหารเนาะ
Feeding frenzy.
ปลาเราชื่อ frenzy เหรอ
Double frenzy.
Feed แปลว่าให้อาหารนะครับ feeding แปลว่าอ่ากำลังให้อาหารปะอันนี้รู้สึกว่าจะต้องกินภายในเวลาที่กำหนดนะครับ สิงำตัวนึงอ่ะงำ Stage clear ด่านผ่านเลยครับง่ายเนาะ โอเคครับ Losing complete Time bonus ผ่านด้วยนะ โอเค ไป อันนี้ก็คือเหมือนด่านแรกเลยครับอ๋อด่านนี้ยังไม่โอ้โหเกือบเกือบเกือบไปแล้วไงงำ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 ยำโอ้ย feeding frenzy แล้วงำรู้สึกว่าให้เรากินจะต้องเริ่มใหม่มั้ง หรือไม่ก็ลดนะอ่าได้แล้วครับงำงำงำโอ้ลุงลุงโอ้โหงำงำรู้สึกว่าเกมนี้จะมีศัตรูใหญ่ๆแบบตัวบิ๊กบึ้มด้วยนะงำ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 เออเกือบตายอีหยาเอ้ยมาแล้วครับมีแล้วครับปลาตัวใหญ่ อันนี้เป็นปลาอะไรทุกคนใครรู้บ้างอ่าเกมนี้เล่นไม่ยากนะแค่เล่นเมาส์ครับผมงำงำง่าเรียบร้อยเออกินกินอุ้ยนางเงือกมาแล้วงำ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 เออ double FRENZY คูณสามนะครับแต้มเนาะยิ่งเรากินเยอะเรายิ่งได้เพิ่มเยอะนะครับอุ้ย stage complete ครึ่งโอ้ย food bank นะครับธนาคารอาหารเหรอยังรถ bottom feeding โอเคจะจบนี้แล้วครับโอ้ยมาแล้ว hidden treasure อ่าสมบัติที่ซ่อนไว้นะครับอุ้ยนี่ไงนี่ถ้าถ้าสมมติเราอยู่ตอนมันงับเราจะตายนะทุกคนเอองำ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 โอ้โหเกือบเกือบเกือบแบบว่าตายแล้วกินทะลุได้นะใครรู้สึกว่ามันจะเพิ่มเยอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับผมเพิ่มเยอะนะเออเอ้ยอ่าอันนี้ไม่ใช่เป็นปลาจูบาตูนะนี่เป็นปลาแดงนะครับอ๋อเขาเรียกว่าปลาแดงอันนี้ปลาเหลืองนะไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ชื่อปลาผิดไหมอ่ะไม่ผิดนะไม่ผิดงำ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 อุ้ยกินนี่อุ้ยกินปลาตัวใหญ่ได้ป่ะว่าดิครับงำงำอุ้ยไข่ดำกินกินหรือไม่กินน่ะต้องอัดปากเข้าไปด้วยเหรอไม่กินอุ้ยสวยสวยเรากินทำไมเรากินนางเงือกไม่ได้เนาะบ้าปะกินนางเงือกเฉยโอเค perfect โอเคครับผมโอเคอ่ามันมีกี่ด่านวะเมื่อกี้ไม่ทันได้ดู School Out นะครับอ๋อออกจากโรงเรียนเนาะเฮ้ยอุ้ยปลาเล็กมากอุ้ยมันเลยใช่ไหมเมื่อกี้เสียงได้บ้างเอออุ้ยมันเลยอีกแล้ว
Double frenzy. Double frenzy.
อุ้ยมันเลยอีกแล้วว่ะปลาบ้าเลยเลยได้ด้วยโคตรเก่ง
Double frenzy.
เฮ้ย เกือบ อ่า นี่นะครับ ปลา งำงำ ปลานี้เราได้ อ่า อันนี้เป็นปลาเดิมเนาะ ก็คือปลา ปลาคุณลุงแล้วกันนะ อุ้ย สองตัว โอ้ย ผมไม่รู้ว่า ปลาตัวนี้ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร ใครรู้ก็บอกได้นะครับ ในคอมเมนต์นะ ไปอ่าน งำ งำ บวกสี่สิบนะ โอ้ เกือบโดนอีท เออ ยัมมี่นะครับ โบแฟนซีอ่ะ มานี่เลย มานี่เลย เสียงกรัดคือแบบว่า กรักกรักเลยอ่ะ โอ้โห เสียงปลาจะว่าเสียงเล็กก็ อันนี้ เลยแหละ เรือแบบเลยแบบเรือแบบว่าอะไรเอง เออ เรือเหมือนได้อร่อยมากเลยอ่ะ อ่า extra life นะครับ นี่ดาว อุ้ย ไม่กินไม่ได้อ่ะ โอ้โห น่าจะแบบเงยหน้าชี้ฟ้านิดนึงนะปากเนี่ย เมื่อกี้แบบใหญ่น้อยมากเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ <laughs> โอเคครับ เหลืออีกสามด่านเนาะ มีเก้าด่านเหรอ กด อ๋อ อันนี้ ด่านนี้เราต้องระวังปลาตัวใหญ่นะครับ เนาะ
Feeding frenzy.
นี่ ปลาตัวนี้เหมือนจะกินได้ทุกอย่างเลย เป็นแบบว่าปลาอย่างอื่นก็แบบประมาณนี้ คือ
Double frenzy.
เฮ้ย เกือบไปละ เกือบ เกือบ เป็นไงเสียงตกใจผม เฮ้ย ตกใจแบบว่า อะไรจะแมงมุมขนาดนั้น
Double frenzy.
โอเคนะครับ ว้า
Double frenzy.
ยิ่ง ยิ่งด่านเยอะยิ่งยากขึ้นนะครับ
Double frenzy.
อุ้ยลุงลุง ตานี่ทำไง
Double frenzy.
อ้า ขอโทษ อุ้ยเล่นมาหมดเลยเหรอ โอ้โน คือเข้าใจไหมด้วยความว่ามันเล่นตั้งแต่มาวันแล้วคือแบบว่า คือเลื่อนจนมันจะสุดขอบแผ่นรองเมาส์ เออ อ๋อ น่าจะต้องกินได้แบบว่า FRENZY แล้วจะเลอมั้งไอ้นี่เดานะเดา ก็กินไม่ได้สักแค่ที
Feeding frenzy.
อุ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ย นี่คือแบบว่ากินได้ทีเนี่ย ก็คือต้องยกเมาส์ตลอดแล้วเนี่ย อ้า โอ้ยมันอยู่ทุกที่เลยหรือไงขา อ่า มานี่ มานี่ มานี่เลย มานี่เลย มานี่ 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 มานี่เลย เยอะ เยอะนะ เยอะนะ อ่า เรียบร้อย Stage clear แล้วครับ โอ้ตายรอบนึงอะโคตรอนาถอะ New Record Save นะครับ ก็คือ Record ใหม่แล้ว save เรียบร้อยนะครับ อ่า save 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 โทษโทษ Starfish Reef นะ โอ้ อืม โอเค อีกสองหน้าเท่านั้นครับ อุ้ยแมงกะพรุน มันทำไมอ่ะ
Feeding frenzy.
โดนแล้วมันทำไม อ๋อ โดนมันจะโดนโดนแล้วมันจะมึนๆครับ โดนปะโดนมันจะขยับไม่ได้ อุ้ยปลาทอง ไม่ไม่ไม่ใช่ปลาทองที่เลี้ยงกันในบ้านนะ ปลาสีทองปลาสีทอง เออ
Double frenzy.
งำงำงำ อุ้ยไวมาก
Double frenzy.
อ๋อ ปลามันก็กินหนึ่งได้ป่ะอุ้ย จะ มึนอะไรนักหนาเนี่ย กินยาไหมพารา นะ
Double frenzy.
โอ้ย
Double frenzy. Double frenzy.
ไอ้ ปลามันช่วยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมันน่ากลัว
Feeding frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
รู้สึกจะแบบว่า คือเกมนี้ห้ามเล่นในแผ่นรองเมาส์เหรอ รู้สึกว่าแผ่นรองเมาส์หมดเลยเนี่ย หมดตลอดเวลา เฮ้ยปลาทองปลาทอง เฮ้ย
Feeding frenzy.
โอ้ปลาทอง อยากได้อ่ะ มานี่ อ่ามานี่เลยมานี่มานี่ไม่อย่าหนีอย่าหนีโอ้มันหนีอ่ะนี่แน่เสียงกัดเอสมาที่แบบ งวบ
Double frenzy.
เฮ้ยนี่ไง โอ้ยเรากัดโอ้เรากินปลาทองทีแบบเต็มเลยอ่ะโอ้ดีจริง อ๋อตอนนี้ไม่มี <laughs> นางเงือกเหรอโอ้ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อย ตัดช้าแล้ว เจลลี่แจมนะ อ่ากินได้ครบสี่สิบตัวโอ้ตายละ อ๋อกินดาวนี่เอง อีดาว คูณสองว่ะเอาว่ะมาเด้มาเด้ เอออยากโดนเอามาเด้ มาเด้มาเด้เออเออ มาเด้ครับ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 
Feeding
มาเด้ครับมาเด้ครับมาเด้ครับ ครึ่งแล้วทุกคน
Double frenzy.
โอ้ยอย่าอย่ามืนนี่อย่ามืนไม่เอา ปลามันมึนด้วยเหรอวะ นี่ไงหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ตามมัน อ่า เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยลาก่อนเรียบร้อย เฮ้ยจบยังสำหรับปลาตัวแรก โอ้โอเคได้สกอร์อยู่ที่สามหมื่นเก้านะครับสามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดโอเค อ่าไปเปลี่ยนเป็นปลาตัวใหม่แล้วครับโอเคท่านั้น เดี๋ยวออกไว้ที่ stage ที่เก้าแล้วกันนะครับ เนาะตั้งชื่อด้วยว่าอ่า ชื่ออะไรดีอะ ชื่อว่าอ่า ชื่อว่า เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้ว่าชื่อชื่อว่าฟิชแล้วกันชื่อว่าปลาโอเค <laughs> คิดไม่ออกอ่ะโอเคครับ โอเครู้สึกว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะเล่นต่อจากเดิมหรือเปล่าขึ้นคำว่า new game อ่ะ โอเคครับก็ เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย